อยู่นิ่งๆก่อนลูก ไหนทำแมวดิทำแมวทำแมวทำแมวหนึ่งสองฮับฮึบ
มันไม่อึมเลยอ่ะ ฮะทำไม เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เอาไหม
เอาวันนี้นะคะคือถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้าที่เราเล่นเกมอะไรนะป๊าป๊า
ทายทายราคาเครื่องสำอาง
เออแล้วพ่ออินแพ้ใช่ไหมแล้วพ่ออินแพ้ก็เลยบอกว่าสัญญาว่าจะแต่งหญิงวันนี้เราก็เลยดีนะคะจัดให้ใส่เสื้อใน
ตรงนี้มันมีผายมันลึกๆหน่อยนะคะมันจะได้ได้ลุ้นหน่อย
ถ้าฉันใส่แบบมันก็ลึกแต่พอดีเธอใส่อ่ะ
ฮะ นี่มันดูตันมากเลยนะคะเนี่ย
พอดีเธอใส่ตัวมันหนาไงมันก็เลยยกขึ้นหมด
อ่ะเดี๋ยวเราจะแต่งหญิงนะคะเราออกไปในหมู่บ้านไปทักทายเด็กๆที่เป็นเพื่อนบ้านลูกเพื่อนบ้านกัน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นยกทรงเลยเนี่ย
ฮะ อุ้ย
ดูดิเห็นนม
ตายแล้วอีตาบ้า โอ้ยลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้ยมันไม่อึบเลยมาม่า
นะ เดี๋ยวลงไปเอาถุงเท้ายัดเนี่ยยัดได้ยัดได้
ถึงเท้าเลย อ๋อนี่เป็นเคล็ดลับของแอนใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ใส่ถุงเท้าอยู่ไม่ใช่
ถุงเท้าก็ไว้ใส่เท้าอ่ะเดี๋ยวแต่งหน้ากันก่อนเลยนะ
โอเค
แล้วดูซิว่าเด็กๆที่เขาเคยรู้จักพ่ออินก็จะเชื่อไหมเราจะพยายามปลอมตัวเป็นผู้หญิงชื่อว่าออยเป็นน้องน้องสาวของพ่ออิน
วันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะอายแชโดว์
เราจะ acting ซะเยอะ ดูซิว่า จะมีใครเชื่อเราบ้างไหม อ่ะคราวนี้พอแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตาแบบเติมสีฟ้าเข้าไปด้วย
ระดับหนึ่ง โอ้โหนี่ก็จัดเต็มจังฮะอย่าจัดมากเกินไปเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ โอ้ยวันนี้เด็กเด็กมาเพียบเลยโอ้โห
โอ้โหเป็นแก๊งเลยโอ้โหครบทีม
มาแล้ว มา โอ้โหเยอะจริงๆโอ้ยมีผู้ใหญ่ด้วยอ่ะ
ตายแล้วอ่ะ
อ่ามาแต่งรีบแต่งกันดีกว่า
เงยหน้าสิ โอเคไปส่องกระจก
เหมือนผู้หญิงไหม เหมือนไหมใครว่าเหมือนบ้างคอมเมนต์หน่อย
ได้อยู่ ได้อยู่คือโชคดีที่ป๊าป๊าผมสั้น
พอจะหลอกเป็นน้องน้องพ่ออินได้ป่ะมีใครเชื่อไหม
ไม่เชื่อยังไงดูก็เป็นพ่ออินแต่ว่าไม่เป็นไรเถอะ The show must go on แม้แต่หมายังเห่าเลยอ่ะหมาจำไม่ได้
ดอลลาร์จำไม่ได้อ่ะ มันเสร็จแน่นะเดี๋ยวเราจะไปหลอกหัวหน้าแก๊งที่นู่นชื่อมาลิ
อ่ะ
มานี่นมเป็นธรรมชาติไหม
ได้อยู่
ป๊าป๊าดอลล่าร์มันสะบัดหาง
บีบบีบบีบป๊าป๊า
อ่าเดี๋ยวเด็กสองคนนะเดี๋ยวเราจะเดินไปด้วยกันนี่เป็นอาโกนะโกออยโอเคไหมโกออย
เป็นน้อง
เราจะพูดให้น้อยที่สุดเพราะว่าถ้าเราพูดเสียงมาเขาจะจำเราได้
ทำได้เหรอ
อยู่กับพ่อ
เกสหน้าตาเกส
กับ
เจ๊จำได้ไหมอย่างเงี้ย
มาลีอ่ะ
เรียกว่า
จำได้ไหม
เรียกว่า
จำได้
โกออย
โกออย กายปะลงกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยตัวเหม็น
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เบบี้เกนไม่แสดงสีหน้าอะไรแต่แม่บ้านเราสองคนเนี่ยนะ ไหน
ป๊าเอาป๊าป๊าหาไม่เจอ
คนไหนป๊าป๊า ป๊าป๊าอยู่ไหน
เด็กคนนี้ใครกัน
เด็กคนนี้ใครกันอะไรนะมารีเรียกว่าอะไรนะมารีพูดว่า
พ่ออินตลกมาก
ใครพ่ออินอันนี้อาโกออยน้องสาวพ่ออินใช่ไหมเกต
ใช่ ใช่น้องสาวโอ้ยใช่เหรอ
โกออย น้องสาวพ่ออินชื่อว่ากอย
เราเราเคยเจอกันเหรอ
ฮะ
รองเท้าพ่ออิน
อะไรนะ
ถอดรองเท้าไปเลยเหรอ ไม่มีรองเท้าด้วย ป๊าป๊าอยู่ไหนเกนเกนป๊าป๊าอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
เราไม่เคยเจอกันเลยนะเราไม่ควรมาทัก้ทาย
เกนจำป๊าป๊าไม่ได
เกณฑ์จำป๊าป๊าไม่
กันแบบ
ป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊านู่นป๊าป๊า
หืม
อะไรนะ
พ่ออิน
อะไรนะ
ใช่เสียงพ่ออินด้วย นี่คือเสียงพ่ออินด้วยค่ะ
ใช่ที่ไหน ไม่ใช่คนนี้ชื่อออยน้องสาวพ่ออิน
ไม่ใช่ ไม่จริง ไม่จริง
ป๊าป๊า
โอ้ยร้อนร้อนขอใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวนะ ร้อน สรุปไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ ฮะเบบี้เกนเชื่อไหม
ผมยุ่ง
เบบี้เกนงงอยู่เนี่ยว่าใคร
เนี่ยจำไม่ได้
ไม่ชัดชัด
นี่ก็เบบี้เกนจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ หนูเห็นผมสีดำ
เฮ้ย เธอพวกเธอเนี่ยบ้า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 
สักทีหนึ่งถึงจะรู้นะ เฮ้ยก็ได้สีดำพ่ออิน
พวกเธอนี่ไม่มีมารยาทกันเลยนะ ไม่มีมารยาทเลย
เจสันเจสันก็จำจำได้เหรอครับ
เธอเป็นใครอ่ะ
คนนี้ชื่อออยไม่ใช่อิน
พ่ออิน
ขออุ้มอีกทีดิ
ไอ้ ผม
ไม่ให้เลยอะ
ทำไมผมยุ่งจัง
<laughs> ไม่ให้เลยอะปกติถ้าเป็น
คือหลอกใครไม่ได้แต่หลอกเกณฑ์ได้ว่ะ
หลอกลูกชายเธอได้คนเดียว
เอองงเนาะ
<laughs>
จะมา พ่ออินทำไมตลกจัง ป๊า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 อยู่ไหน พ่ออิน ดูผมแล้
มันยังงงอยู่เลยอ่ะ
ว
เกณฑ์ยังงงอยู่เลย
ตลก
ป๊า
ตลกมากเลย ไปไม่ตกกับกู
เอาไหมอุ้ย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอ่ะ งงจำจำได้หมดเลยอ่ะทุกคนเหรอ
จำได้
ทำไมอ่ะดูจากอะไรอ่ะ
ไอ้นี่อะไรถุงเท้า
บ้าบ้า จ้า
จำได้ไหม ใช่ไหม
นี่ป้าเองป้าเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป้าไม่ใช่อย่างนี้
ป้าเองไปไปเล่นน้ำกันนะ ไป อุ้ยงงอ่ะไปไป ไปโอ้ยอมแล้วแสดงว่าเขาจดจำจากจากการแต่งตัว
อ่าฮะ
เออใช่ไหมจำเสียงยังไม่ได้เลยเหรอป้าหลอกใครไม่ได้สักคนเลยอ่ะ
จะบอกว่าอาจจะจำได้แต่ไม่ไว้ใจสภาพแบบเนี้ย
จริงเหรอ เออเออทำไมอ่ะ
เข้าใจปะ
เหมือนคนบ้า
คนบ้าหลุดมาจากโรงพยาบาลเงี้ย
ไหนเมื่อกี้ใครหลงกลบ้างมีใครหลงกลไหม
ไม่
ไม่มีเลย
เห็นป่ะเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยอ่ะตบมือให้เด็กๆตบมือให้เด็กๆเอาแมส
ประสบความสำเร็จมากจริงๆ พอพอปิดปิดคลิปดีกว่าอายเขาอายเขาอ่ะ
อ่ะโอเคนี่ก็เป็นคลิปทำโทษพ่ออินนะคะที่เล่นเกมแพ้แม่แอนนะคะโอเค
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ถ้าใครอยากติดตามอะไรสนุกๆแบบนี้นะคะก็ให้กำลังใจกับคลิปเราใหม่เนาะวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ